นี่นี่น้ำลุง
สวัสดียามเมื่อเช้าครับ เริ่มต้นอยู่ที่ครัว
สบายดี
เสาร์นี้
เช่นเคย
เริ่มต้นเข้าครัวครับ สิ่งแรกของ มนุษย์เฮาตื่นขึ้นมาก็ต้องหาได้อย่างได้กินเพิ่นว่า เมนูเช้านี้เฮาได้ เป็นส้มปลานะครับเนี่ยเดี๋ยวเฮาจะเฮ็ดเป็นซก กับอันนี้เป็นปลา ลาบปลาเดี๋ยวเปิ้นที่ลาบปลา
มันแต่งหน้าละ
แม่เฒ่า พ่อเฒ่ากะ นอน พวกน้องนาโอ้
ไม่หรอก
แบ็กยอกบอเจแปน เจแปนสวัสดีครับ เจแปนสวัสดีครับก่อนเจแปนครับ เจแปนสวัสดีครับยังไง สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ก้มด้วยสวัสดีครับ
ครับ ครับมือเอาทั้งกลมทั้งย่อ
เอาน้ำน่ะแต่งน้ำ
ว่าล่ะ
อันนี้น้ำเนี่ย
สิว่าเป็นทหารคือเอาที่แล้วบ้านเนี่ย เจแปน
น้ำ มือเปื้อน
สบายดีสวัสดีครับแม่ สวัสดีครับโอ้นั่งเฝ้าน้ำบ่มาเนี่ย นั่งสิเปิดน้ำใส่สาให้เพิ่นพากันเล่นน้ำครับ นั่งเฝ้าสาละ เปิดน้ำใส่โอ้แบ็ค แบ็คเล่นก็เจแปนบ่ เป็นไงเจแปนกะ ย่างน้ำก้นหยอก
บอกมีนี่มาส่งมันกระโมงอยู่มันกล้วย
แบ็คเออแบ็คแบ็คหยอกแบ็คหยอก เข้าครัวครับ ทำกับข้าวกัน อันนี้บักกล้วยโค้งน้องหน้าเขา กล้วยโค้งน้องหน้าหน่วยใหญ่เลยพุ่นนะอันนี้แก้วมังกรอยู่ท้ายสวนครับของโค้งน้องหน้าเป็นสีม่วงนะ
บีเอ็มไปเก็บมาเมื่อเช้านี้
เป็นสีม่วงบีเอ็มไปเก็บมา นี่ที่เอาไปให้เอื้อยพี่สาวอยู่ในบ้าน
ชูบอกสนเอ็ม
นะครับเข้าครัวเช้านี้
การบอก
โอ้คนละไม้คนละมือเมนูเช้านี้ของเรา ทอดปลาสม ลาบปลาครับ ปลาเนื้ออ่อน ฝีมือป้าเปิ้ล ที่ อันนี้ของเด็กๆนี่ก็เป็นปลาเนื้ออ่อน
มาจับเอาไปมัน
นี่เป็นสมไข่ปลา พูดนะ ตอนนี้พากันลงน้ำแล้ว
เอ๊ะมันสะอาดแล้วอ่ะเป็นโลกเลยเหรอ
เจแปนคักมาเจแปน มาได้ ครับ โอ้ที่คักว่ะ เปิดน้ำเล่นเลยว่ะ
นั่งลง นั่งลง
พากันครบแก่งทั้งสี่คักครับอันนี้ยังบ่ครบอันนี้เครื่องแก่ง
นั่งลงบ่ขึ้นแม่ที่อะบ่ขึ้นบ่ต้นได้ได้เถอะ
แล้วบ่โดดยังบ่โดดลูกยังไม่โดดน้ำเยอะค่อยโดดมันจะเจ็บไม่โดดครับ ครับไม่ไม่โดดไม่โดดน้ำมันน้อยอยู่ เดี๋ยวเรากินข้าวเช้านี่ เป็นกำลัง กลัวยังไง
เอ้า
ไข่ต้ม ไข่ต้มเด็กๆ
แตกแล้วแม่พี่อ่ะ พี่ใหญ่ง่ายเลยนะ
แล้วก็พัดข้าวปะ กำลังผัดข้าวให้เด็กๆกล้วยโคงลงหน้าเขาเจ้ามังกรโคงลงหน้าเขา สีม่วงนะครับเนี่ย โอ้จนแตกแล้วนี่ฮะสุกข้าวต้นแล้วตัวนี้
มีทุกต้น
มีแนวมากินแล้วเนาะ ต้องขอบคุณพี่อย่างเนาะผู้กองอย่างพวกเอามาให้ ชื่อซื้อขึ้นมาหลายปีละ ขอบคุณนะครับไอ้ถ้าแม่นไอ้เบิ้งอยู่กันได้ผลผลิตแล้วเด้อที่ไอ้มาฝากตะพูเรือนะ
ได้กินสองปี
ตั้งแต่สมัยอยู่ในบ้านหมดนะเพื่อนเอาไปฝากเอา
สองปีแล้วนะสองสามปีแล้วเนาะ
เออกินสองสามปีละ หลายปีแล้วครับเพิ่นเอามาตอน เพิ่นเอามาตะพูเรือแวะให้ตั้งแต่ยังไม่ได้ออกมาอยู่โคกหนองนาหมดนะ โอ้เมนูขึ้นโต๊ะแล้ว
โดนได้หนึ่งสองสาม
บี เอ็ม กับ ที แอล
เพื่อนลุงเอาอันสติ๊กนั่นแม่เนาะ
กินก้อนครับ เด็กๆอันนี้ก็กินได้ได้ลูกนี่
ปิดไว้เส้นหนามเนี่ยปิด
ข้าวผัดเด้ ข้าวผัดก็มาตักปั่นกันแบ่งกันลูก
แซ่บบ่เวียม
อันนั้นคือไข่ดอกไข่ปลาส้มไข่ปลา ผล
ยุคเรืออันปิดสติ๊ก
เอาผลไปป้อนอยู่มองริมสาเลยครับ
ไว้
ป้อนริมสาเลยขาใหญ่กับเจแบน
นั่งก่อนนั่งก่อนใครเก่งใครเก่งเร็วๆ
เดี๋ยวนี้แข่งเรือให้เบิ่งนะ
เจ็บแบกบนอนลง
ว่าเห็นแล้วนั่น เปลี่ยนผัดเดี๋ยวจะมาผัดเด็กๆขึ้นผัด
นั่งก่อนนั่งก่อนใครเก่งใคร
ที่เอาเอ็นที่เอาก็บีเอ็มลงมาเนี่ย
แม่ดีกินเลยเป็น
ชนน้องชนน้อง
เป็นอยากเล่นด้วย
น้ำน้ำ
น้ำไล่แล้วยันจ่านี่น้ำ
ปล่อยอมมาแม่
มากินข้าวกันครับพี่น้องครับบัดนี้ แล้ววะเอาเลยเด้
เดี๋ยวละแม่มาแม่
แม่มา ไอ้นานเบิ้งก็ได้ นั่งพี่ได้ปะโยมบอกควงคุงปะ มาครับพี่น้องครับข้าวน้ำกันมาเนี่ย มื้อเช้านี้ของเรากะ ผัดสมปลา ลาบปลา อันเดียวป่ะลุง ลาบปลาเครื่องอันเดียวกันปะ
ไอ้นี่ ตาเป็นตกน้ำเจ็บ
เออแบ็คเป็นห่วงแบ็คนึกว่านึกว่าตกน้ำ แบ็คเป็นห่วง แบ็คเป็นห่วงกี่แปนมาแบ็ค
ใครเก่งใครเก่งเร็วๆ ทำเลย
เดี๋ยวยังแบ็ค แบ็คเป็นห่วงเด็กๆ อ่ะกินข้าวกันครับมาเนี่ย เอาเอาอยากมุดน้ำโซ่ปลากระลุง บ่ปลากระลุงบ่ มุดน้ำโซ่บ่
ห้ามกินเด้อเททิ้งเด้อ
โอเคจังว่าเราพากันขึ้นนะมันจะเป็นวัด
นี่นี่มากางเอาพี่มา
ยังแบ็คแบ็คเป็นยัง หืม
นั่นนั่นพี่พี่ เป็น
กี่หนาวบนทางใต้
เอ็มจะโดนมาเอ็ม ดู
กอดกันร้องไห้
ห้องกระจกเอ็มโดดลงเลย
หลายคราวยังสู้กัดฟัน อยากยืนข้างกัน แม้วัน ยากปานตาย ด้วยเกียรติผู้ชายอ้ายให้สัญญา บ่สิ้นชีวา แม้ดาวจะหา มาให้ จะรักสาวลาว
พากันลงสาไปแล้ว พากันกินข้าวครับ
เอามันเป็นมัดอะไรบอกแบบ
<laughs> แบกก็อยากลงน้ำเขา
โอ้นักรบบ่นี่ นักรบใส่อันนี้น่ะ ฮะสิไปรบทางไหน ยิงปืนจิ้วๆเลยบ่ สิเป็นหยังบ่อยู่บ่เซา พี่เดียวไปไหนหาดูสิพี่เดียวไปไหน อันนี้นักรบหยัง
ปักลุง เอทีซีไปลบเขมร
เป็นรบเขมรบ่โอ้ตายดักเหนียวปะนี่ล่ะ ไปรบไก่ปะนั่นน่ะ ไปรบเขมรพุ่นน่ะ มา มาแล้วมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเจแปนหอนแล้ว สวัสดีครับผมแปนแปน ตกขยับมาเลย
โอ้จิไปซื้อบ้านหรอบ่
อันนี้เราหาพ่อแล้ว
ไปเมื่อบ้าน
ป้า
เจ
ป้าบ่
ป้าป้า
แปน
หาพ่อมาพ่ออุ้มมา มาเร็ว อุ้มมาอุ้มมา
เจแปนจะไปไหน
ครับก่อน
หันหน้ามาทางนี้ครับ
ครับ
หันหน้ามาทางนี้ก้มด้วยก้มหัว
ครับก่อนครับรอๆครับรอๆ
สวัสดีครับเอามือแล้วก้มหัวด้วย
ครับรอๆ
ครับ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่หันหน้ามา
ครับรอๆอย่างนี้ครับ
ก้มหัวด้วยสวัสดีครับ เจแปนจะไปไหน
กลับบ้านครับ
แปนจะกลับบ้านไปชงเท่าแล้ว ไปบ่ไปประเทศลาวบ่เจแปนนะ
โอ้
ฮะ
เบียม
เยี่ยม ยังก่อนน้ำพุกอยู่ในรถก็เพื่อเอาไป
สิบมื้อจังเมื่อแม่ สิบมื้อที่เอากับปิดเทอมแล้วก็เมื่อนำละ
ไปยังก่อนน้ำพุกนะ
<laughs> พากันเมื่อแล้วครับ
ไปปะ อันอยุเตีย
มาเบิ่งงานแข่งเรือแล้วก็เมื่อ
หนังนั่นเนอะอันนั้นตั้งคนขับเนอะ อยู่ตั้งติ้นนั่นนะ
ตอนนี้เขาก็กระท่อมเขาก็ปูแล้วพอดีลุงแจ็ค
ดาคาโน่เชื่อว่ามันต้น
มานอนนำกับพอดีลุงแจ็คปูซอยครับก็พ่อ
แจ็คแจ็คเออรอซะ ขยับเข้ามาเลยมัน้จะโต
โอ เจแปนสิเมื่อบ้านแล้วบ่ เจแปนจะกลับบ้านแล้วเหรอครับมาเจแปนมารักก่อนมามารักก่อน
แจ็คแจ็ค
แจ็คแจ็คแจ็คเอารถอยู่ อืมมารักก่อน ไหนแจ็คแจ็คอยู่ไหน หืม แอลทีไปไหน มันจะตกลูกมันจะตกอย่ามาเออมันจะตกถ่าก่อน
ตกเลย
โอ้เจแปนสิเมื่อบ้านแล้ว ผู้เฒ่าก็สิพากันเมื่อนะครับ
สอง
มาเบิ่งงานแข่งเรือ
เรื่องงานแข่งเดือต่อ
เดี๋ยว อีกเมื่อกี้มือลูก เอ่อ น้องที่เอาไปเทิมก็ยังนั่ไปนะครับมันจะตกลูกมันจะตกเดี๋ยวพ่อมาพ่อถอยรถมาตรงนี้
อันนี้นี่นี่ มันร้อนมันร้อนรอก่อนมันร้อน
ร้อนพ่อถอยมาเออพ่อถอยรถมา
นั่งรอตรงนี้
เจแปนนั่งรอตรงนี้ พ่อถอยรถมารับโอเคไหม
นี่มานั่งตรงนี้นี่
โอเคไหมครับ
เออนั่งตรงนี้
นั่งรอเออนั่งรอ
นั่งรอตรงนี้เดี๋ยวพ่อมานั่งรอตรงนี้นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งรอ
นั่งรอตรงนี้เดี๋ยวพ่อมา
อืม
แล้วขอมือแล้ว
พ่อถอยรถมาก่อนมันร้อนเห็นไหมมันมีแดดนะมันร้อน
<laughs> ที แอล แอล ที
เป็นๆต้องรอก่อน
ที่กับไปโรงเรียนครับ
มาเอ้มา
ที แอล กับ แอล ที ไปโรงเรียนเจแปนก็สิกลับไปส่งผู้เฒ่า ไปส่งผู้เฒ่าบึงกาฬแล้วก็สิเลยเมื่อสีเชียงใหม่เลยนะครับ
รอก่อนเดี๋ยวพ่อมาอุ้ม นั่นไงพ่อมาแล้วน่ะ ยังไง
เจแปนจะกลับบ้านแล้วเหรอ
ครับผม ทีอยู่ไหนทีนะทีไปไหน
ทีไปไหน
พี่เอลไปไหน
พี่ที่เอาล่ะ
หืม
หืม
ยังคืนยังง่ำอยู่ยันเขาบอกเมื่อบ้าน
ตายก็เลยอ่ะ
โอ้ บี เอ็ม ก็สิเมื่อแล้วบอก
อ่ะขนมมาเสื้อนำหน่อย
ซื้อก็เลยมา
เรียกค่ะพ่อ
สอนมาก็เลย
บี เอ็มก็ได้ประกัดครับ
เรียกพ่อค่ะ พ่อรับเจแปนด้วย
ได้ประกัดเมื่อ
บอกมึงด้วย พ่อรับเจแปนด้วย
จะไปสิเมื่อบ้านแล้ว ถ้าเมื่อพอแม่สิบมือยังเมื่อ
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
บี เอ็ม กำลัง เก็บของ
เดินก่อนอุ้มหน่อย
ขึ้นรถส่งผู้เฒ่าอยู่ ด่านแล้วก็เลยเมื่อสีเชียงใหม่ ลุงแจ็คกับปะเปิ้นกัน
โอ้ย
<laughs>
ใช้ดีๆนะ
โอ้
พ่อจะกลับบ้านแล้ว พี่แปนอยู่กับเอลทีไหม
ยังบ่ได้เมื่อว่าจะแบน
อยู่กับเอ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
จะแบนยังบ่ได้เมื่อว่าบ๊ายบายสวัสดีครับ
ลทีไหม โอ้ ยคือเสียงดังในวันนี้
ครับผมครับผม
เออ
ครับ
ครับบ่น่ะ
อยู่กับทีไหม อยู่กับทีไหม
ไปละ
เข้าภาษาเนี่ย ป้อประกัด
ฮะ กระเป๋าประกัดเจแปนวะ
ของบีเอ็ม
ของบีเอ็มวะ
ดูนะเอามีฮอตขวดโซดาใส่ประกัด
โอ้
นะ
เอาปิดฝาไว้มันบ่ตายบ่
สักขึ้นรถละนี่เออย่าซะ
โอ้จอหูอยู่
เดี๋ยวเอาอยู่
มันเอาหรอบ่
เอายังลุง
ปากกัด
เน่เน่ประกัดอยู่นี่เน่
ลองถามมันเพื่อนๆนะลืมอย่างอยู่บ่
เมื่อก็เด้อแบกเด้อ
เดี๋ยวเอาอยู่บ่นี่
ลืมปากกัดละก่อน
นะครับ
เอาเชื่อเชื่อยังยัง
ของขึ้นรถ ไปอีกสิบมื้อ
เอาเมื่อก็เด้อวันนี้เด้อ
พ่อสบายดีพ่อ แม่สบายดี
เออ
ครับสวัสดีครับ
ไปที่เอลครับจังเมือ
สิบมื้อยังสิบมื้อหา
เดี๋ยวรักไปที่ฟู
ได้ไม่ได้
แต่จังอุ้นบ่เจ้าก็ได้ ที่เอลไปเรียน
เฮ้ย
ขึ้นฟู
แล้วเงินสู้ค่ารถ
ไม่มีเงินส่งค่ารถ
เฮ้ย จะไปส่งให้อยู่เฮือนเนาะ
บายเช็ดน้ำตาหน่อย เช็ดน้ำตาหน่อย
ปั่นเงินกันช่วงนี้ปั่นไม่ทัน <laughs> เจแปน เจแปน
เช็ดน้ำตาหน่อยเร็ว
บายบาย
ได้ไหม
เจแปนมาอยู่วะ
โอ้เบิ่งด้านนั้นน่ะ
เจแปนมาอยู่วะ
กลับแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับก่อน
บายไหม บายไหม
บายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บายบายเบิ่งขา
บายเด้อ
บายบาย
บาย
แป้น
โอเคเดี๋ยวมาใหม่นะเจแปนมาหาที่ใหม่นะ
ครับ
ไป อยู่กันแค่สองคนทีนี้ลูกๆก็ไปโรงเรียน มาครับมา ก็มากี่มือกับเมื่อครับ ข้ามไปข้ามมามาเบิ่งงานแข่งเรือแล้วกับเมื่อนี่แหละครับข้ามไปข้ามมา ซ้ำอยู่คนละ มันบ่ไกลเนาะซ้ำอยู่คนละฟากน้ำมาสิครับแต่ว่าระยะทางมันบ่ไกล ก็เลยไปมากันสะดวกจังซี่แหละครับ เอาอีกสิบมื้อ ลูกสาวปิดเทอมกันจังสิ พาพี่น้องไป ฮอดฮอดเวลาเขาโหมดเกี่ยวเขาแล้วครับย่ามนี่บานนี่ ไปดำไว้แล้วก็จังนำไปบ้านพลเจริญจังสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศอยู่พุ่นน้ำกัน ปิดเทอมหนึ่งเดือนเจอกันที่บ้านพลเจริญนะครับนี่เขาก็อยู่นี่แหละ สองคนมาแม่เฮ็ดเวียกนั่นนะครับลูกๆไปโรงเรียนครับจังน้อยก็ฮอดเวลาเพิ่นเลิกก็ไปรับจังซี่แหละครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจพวกเรานะครับ เอาปินแม่เลื่อมมาเนี่ย บ่ มันเอาสีอันนั่นบ่มันเอาสีแดงบ่ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ